สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาดูวิธีการถนอมทุเรียนแบบง่ายๆนะครับ เพื่อให้ได้มีกินในช่วงนอกฤดูกาลนะครับ ในแบบฉบับที่ว่าที่ผมทำเป็นประจำนะครับ เรามาดูกันครับว่าจะมีวิธีการยังไงนะครับ ว่าง่ายจริงหรือไม่นะครับ ตามมาเลยนะครับ นี่คือทุเรียนที่ผมเก็บถนอมไว้ตั้งแต่ช่วงฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ น่าจะประมาณสามเดือนแล้วนะครับ ทุเรียนที่เก็บนี้ก็คือตั้งใจจะเก็บไว้กินนอกฤดูกาลนะครับ ซึ่งการกินนอกฤดูกาลมันก็จะมีทั้งเอามากินสดเป็นไอศกรีมทุเรียน หรือว่าจะเอามาทำเป็นแบบข้าวเหนียวทุเรียนก็สามารถทำได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเนื้อข้างในมันจะเป็นยังไงนะครับ ดูตู้เย็นก่อนนะครับ ให้ดูเนื้อเลยนะครับ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะแกะออกให้ดูนะครับ แค่ใช้กล่องพลาสติกนะครับ แล้วก็ใช้แม็กมาเย็บปิดนะครับ เพื่อป้องกันมดหรือว่าป้องกันกลิ่นในตู้เย็นนะครับ และยังเป็นเกล็ดน้ำแข็งอยู่เลยนะครับ ก็มีสภาพแข็ง เหมือนเดิมเลยนะครับ รสชาติและกลิ่นยังเหมือนเดิมนะครับ หากจะทานเป็นไอติมไอศครีมก็สามารถเอามากินได้เลยนะครับ หรือเอาไปทำข้าวเหนียวทุเรียน ก็ทำให้สุกก่อนโดยใช้น้ำกะทิก็ทำได้เช่นกันนะครับ เห็นไหมแล้วครับว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายจริงๆนะครับ เหมาะสำหรับคอทุเรียนที่ต้องการจะกินทุเรียนนอกฤดูกาลนะครับ ก็ลองเอาไปทำกันดูนะครับ น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ วิธีการง่ายๆเลยนะครับ แกะทุเรียน แล้วก็เอามาใส่ในกล่อง แช่ตู้เย็นไว้ วิธีนี้สามารถเก็บไว้ได้เป็นปีเลยนะครับ อาจจะปีสองปีก็ยังยังอยู่ได้นะครับ การแช่ก็ต้องแช่ในช่องฟิตเท่านั้นนะครับ ถ้าช่องธรรมดาไม่ได้นะครับ เราจะแกะให้ดูเนื้อที่อยู่ในกล่องนะครับ ว่ามีสภาพเป็นยังไง และจะชิมดูนะครับว่ารสชาติยังอร่อยเหมือนเดิมหรือไม่นะครับ คอทุเรียนหมอนทองไม่ควรพลาดนะครับ คลิปนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นทุเรียนพันหมอนทองสายขาวนะครับ ทุเรียนที่มีชื่อเสียง สภาพยังน่ากินเหมือนเดิมเลยนะครับ ทองนะครับที่อยู่ในตู้เย็นในช่องฟิตที่แกะออกมานะครับ
อ่ะ
เก็บรักษาไว้ประมาณสาม สามเดือนน่าจะได้แล้วนะครับ ทุเรียนนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูเนื้อนะครับ อืม เนื้อยังอร่อยเหมือนเดิมครับ เป็นไอศกรีมทุเรียนนะครับ อร่อยครับ
ตายยัง
นี่คือไอศกรีมทุเรียน ทุเรียนหมอนทองที่เก็บรักษาไว้ในช่องฟิตเป็นเวลาประมาณสามเดือนนะครับ
ได้อะไรยัง
คุณภาพและรสชาติยังเหมือนเดิมทุกประการ นะครับ
ได้ยัง
ใครสนใจอยากจะ ลองเก็บรักษาวิธีนี้ก็ Long do นะครับ เอาไว้กินในช่วงนอกฤดูนะครับ
ได้ยัง
อืม อร่อยครับ
ได้ยัง
สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ